ถอยลงมาลูก อย่าเล่นแบบนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา มันจะตกไปนั่นน่ะ หนามนั่นน่ะ ขึ้นมาเร็ว เอาขึ้นมาเร็วๆ หนามนั่นน่ะ ตกไปเป็นหนามนั่นน่ะลูก นู่นๆ ไปเล่นนู่นๆ ดีกว่า สกาย สกาย ด้านหลังลูก เล่นด้านหลังดีกว่า นี่ด้านหลังสกายนี่ นู่นนะ ไป ไปเลย ถีบไป นู่นๆ ที่โล่งๆ ลูกไป <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแม่ก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บ <laughs>